สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าเช้าที่ท่าขี้เหล็กวันนี้เราจะเดินทางแล้วนะคะ ก็ตอนนี้น้องแป้งอยู่ที่ถนนซอยหน้าบ้านของญาติพี่คำอีนะคะ ก็เรานอนที่บ้านญาติของพี่คำอีเนี่ยสองคืนแล้วนะคะ ก็เรานอนท่าขี้เหล็กเนี่ยสามคืน ก็วันกลับนี่ก็สี่วันแล้วนะคะ สามคืนสี่วันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็รุ้นนะคะว่าไปตรงไปถึงตรงด่านแล้วเนี่ยเราจะยังไงนะคะ รุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวน้องแป้งน้องแป้งก็ยังรุ้นอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือความจริงเราว่าเราจะเดินทางตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แต่ว่าคุณป้าของพี่คำอีเนี่ย <laughs> ไปซื้อน้ำเต้าหู้แล้วก็ให้เราเนี่ยผัดข้าวผัดกินนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราจะออกมาเนี่ยคุณป้าเนี่ยล็อกกุญแจไว้ข้างนอกค่ะ เราก็ต้องผัดข้าวผัดผัดข้าวผัดข้างในนะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากเลยนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวผัดแล้วก็สักพักก็เดินทางแล้วนะคะ ที่บ้านคุณป้าเขานี่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ เครื่องอะไหล่ก็เต็มไปหมดเลยในบ้านเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวกับน้องเก่งพองอยู่ข้างในนะคะเฮ้ยตรงนี้ก็มีที่พักหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่สิ เหมือนสำหรับบ้านเช่าประมาณเนี้ยเนาะอืมโอเคไปดูพี่ครับอีกข้างในบ้านดีกว่านะคะ ผัดข้าวผัดกันกินอยู่แน่เลย ไม่รู้เสร็จไปหรือยังสองสาวผัดข้าวผัดกิน
วันนี้ก็กินข้าวผัดแล้ว
อีกแล้ว <laughs> ผัดข้าวผัดทุกวันเลยนะคะ รู้อีปา อีปานี่แต่เช้าเลย หอมเลยนะเนี่ย
เขาของนอก
<laughs> อย่าพูด
อันนี้เสียงกัน
อย่าพูดบอกว่านิดเดียว เดี๋ยวก็เอาอีกถ้วยหนึ่ง <laughs> วันนี้เดินทางยาวนะคะ
วันนี้ เราไปเชียงตุงแล้วค่ะ
อะไรนะ
ก็วันนี้ต้องกินเยอะๆ
เดินทางใช่ไหม <laughs> จะได้นอนหลับสบายไปด้วยนะคะ โอเคช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้พัง โอเคไป
เอาอินก็ได้กินได้ละอืมต้องกินช่วยกัน
โอ้ย รสชาติทำไมกันกินกันแล้วนะมันเยอะเกิน
ได้อีหลงสิ่ง
โอ้ย
นี่ยังรอเอากันไม่ใส่ไม่กินอ่ะมาอยู่ โอเค
อากาศดีด้วย งูกล้องเลยเนี่ย
เดี๋ยว
งูเขาก็ได้เนี่ย
กินให้ของน้ำน้ำ อะไร
แล้วเนาะ
ไม่ก็ซื้อมา กินดี
สองสองสามตัวกันแล้วนะ
กินดีทั้งอีกมาดูกิน ฮะ ซื้อมาส่งที่นี่เลยก็ไม่มา
ไอปา ยินหลีนำนำค่ะ ค่ะปอมือจริงตุงก็มือเว่น้องนนท์ค่ะน่าอ๋อค่ะ อ๋อค่ะยินหลีค่ะตอนนี้เราก็ขอบคุณคุณป้าแล้วก็จะเดินทางแล้วนะคะดูน้องกิ่งพองวันนี้หวานเปรี้ยวเลยจ้า
ชุดหวาน
คนดอกไม้ไปปลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ขยับไปข้างในนิดนึง โอเค
ยังไงดอก
เสื้อผ้าเอามาหมดหรือยังเนาะ
เอามาหมดแล้วมาหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ ของเนาะ ขนตอนนี้ เจ็ดโมงเช้านะคะเราจะเริ่มออกจากท่าขี้เหล็กนะคะรุ้นกันนะจ๊ะตัวน้อย โอเค
เกาซื้อ
เอาเสื้อก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะคะเมื่อคืน เราจอดรถไว้ข้างทางนะคะ หวังว่าไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่มีไม่มีรอยอะไรนะคะ ไม่มีนะคะ พองดูไม่มีรอยอะไรอยู่เนาะ
อืม
<laughs> เมื่อคืนเราจอดไว้ข้างทางไง
มีแต่ฝุ่นเนาะ
มีแต่ฝุ่นนั่นแหละขี้นกขี้หนู เช็คแล้วโอเค แต่ว่าเช็ดหน้ากระจกนิดนึง ผ่านแล้วค่ะหนึ่งด่านอุ้ยด่านเขาปิดแล้วนี่ อ๋อนู่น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 ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดมั้ง เช้าอยู่
พนักงานไม่มา รอดแล้วเรา
ยังอ่ะ
<laughs> เอา
อ๋อแต่แต่ห้องปกอันนี้มันตัวนะ เออมันไม่มี
อ๋อถ้าเข้าถ้าเข้าก่อนใช่ปะอ๋อถึงถึงอีกด่านหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ มันมาเช้าๆโอ้โหดูดู
<laughs> โอ้เมียวหมอก <laughs> หมอกหาย โอ้ ชนเผ่าใครอย่างนี้ ไม่มีอะไรมั้งเนาะ
เออ
โอ้เขายังไม่ตื่นมาขายกัน
เออมีอย่างเหรอ
<laughs>
หรือว่าขายหมดแล้ว
ฮะ
มวยนำนาเนาะ
ใจเอาหมอกเมยนำเนี่ยนี่อู้ กระจกบดีไซน์เนี่ยเหมือนเจ้านี่บโม่ลงไว้ โอ้พ้อง ดูดิ
ไหนโอ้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 
ไหนวะ โอ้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 นี่แปดโมงแล้วนะคะเนี่ย โอ้งามปะเธอ เออมีแน่นอนพี่ดอยปางควายพอเราไปถึงก็สายแล้วกัน
เออก็ว่างั้นแหละ
<laughs> นี่แปดโมงเช้าแล้วนะคะเราออกจาก ท่าขี้เหล็กมาเนาะ ตอนนี้เราน่าจะเลยมาพอสมควรแล้วอะ ป้อติไทยสำเมียวอะ <laughs> ผ่านอีกด่านหนึ่งแล้วค่ะพวกเรา ผ่านอีกด่านหนึ่งแล้ว <laughs> ไปดูรู้สึกดีใจ ออกเอ้ยเราเลยท่าเรือมาแล้วเนาะ หนึ่งด่านท่าขี้เหล็กหมักย่างสองด่านก็
อันนี้นะเนาะท่าเรือ
ท่าเรืออีกสามก็เมืองเพียก จบอีกสี่ก็เชียงตุง เรียบร้อยค่ะร้อยหกสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไว้เท่าไหร่ก็ไม่รู้กันบอกไปให้เขา
แค่นี้แหละ หนูรู้อะไรหนูรู้กันนะ
ရှိရ
หน้าต้องยาวไปเลยเนาะ
တချီလေးမလား
เออเขาเดผมไปมา
ဒီမေရမှာမလား
เออเขาเด
ဒီမှာရှိရ
อ๋อ
ฮะ
ที่ที่มันจะสามบางได้เป็นปังอ่ะ
โอ้งาเส งาเสตายแล้ว
รู้รู้ในกันว่า <laughs> มันใจมันโคนะ
มันใจเอาเอาห้าสิบนี่มาให้คืนห้าสิบจาร์ดนี่โอ้ยอันนี้หนึ่งบาทนะคะเนี่ยอันนี้แปดร้อยจาร์ดค่ะที่นี่ ไป เอ๊สาวนี่พนักงานยิ้มบ๊ายบาย
บายบาย
<laughs> หนูรู้ใช่ไหมคะ
หนูรู้
ที่นี่ไงนะเมื่อวานเขาตรวจโควิดเขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว ผ่านแล้วค่ะจบ Yes ถึงเมืองพยัคฆ์แล้วค่ะ โอเคตอนนี้ออกจากเอ่อก็ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราออกจากท่าขี้เหล็กมาเจ็ดโมงตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งกว่านิดๆนะคะก็ ชั่วโมงครึ่งนะคะขับจากท่าขี้เหล็กมาถึงเมืองพยัคฆ์นะคะกี่กิโลเนี่ย ดูก่อนนะคะ เดินทางประจำแต่ว่าไม่ค่อยได้เช็คอิน ก็เลย เท่าไหร่อ่ะประมาณ สี่สิบหกกิโลครึ่งชั่วโมงครึ่งก็เออก็แปดสิบกิโล แปดสิบกิโลค่ะจากท่าขี้เหล็กเมืองพะยากนะคะแปดสิบกิโล ก็ต่อจากเมืองพะยากไปเชียงตุงอีกแปดสิบกิโลนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอินดูอีกทีนึงก่อน สักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้เราก็เดี๋ยววอร์มรถแป๊บหนึ่งแล้วก็ พักผ่อนเข้าห้องน้ำอะไรกันทำธุระอะไรเสร็จก็ เดินทางต่อนะคะ อุ้ย เจ็ดสิบห้ากิโลเองค่ะ นี่ นะคะ จาก เอ่อถ้าเมืองพะยากไปถึงเชียงตุงอีกเจ็ดสิบห้านะคะ โอเคเดี๋ยว สักครู่นึง คือ รถน้ำแป้งอะเป็นฝุ่นมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเอาน้ำล้างก่อน ไปเอาน้ำมาล้างก่อน yes โอ้ฝุ่นล้นๆเลยค่ะกลับไปเดี๋ยวจะอาบน้ำให้นะลูกนะ เดี๋ยวยังไม่มี ยังไม่มีอะไรนะคะรอแป๊บนึง เช้าอยู่เลยดู ยังเงียบนะคะ โอ้โห ฝุ่นค่ะเมื่อคืนจอดไว้ข้างทาง เดี๋ยวเราจะถ่ายแป๊บนึง ซื้อหยัง ซื้อหยังพองบ่ได้ซื้อหยังโอ้พี่ซื้อหยังอ่ะ
ซื้อหนัง
อันนั้นมาเลยแต่ละมา เนี่ยมาเอวล่ะซอซอซีซี ซอซอซีซีมาเอวล่ะ นี่กะเลเหรอกะเลมาไปไปตาตาตาจีลาบิทีเน่ จีลาบี
ไกล
ฮัลโหลว่ากำไตหนาไม่หนึ่งแหละกำรู้หมอกำไตเออ เออ เจ้าเนี่ยบอกโควิดแล้วมันเปรี้ยวไปไหน <laughs> เอ้ยมายาวคู่มาไป ဟုတ်တယ် အဲ ပြန်မလဲ တချီလေးကနေလာတာအင်းတော်လဲဦးမယ်နော်အဲ အဲမစားသေးဘူး <laughs> ไปพี่แล้วพี่เสื้ออะไรคะ
น้ำหนัง
น้ำหนัง
เออเมย์จะกิน
โอเค อ๋อแม่ชอบกินทักทายเพื่อนน้องแป้งแล้วนะคะตอนนี้น้องเก่งพองไปไหนซื้ออย่างเนี่ย น้องเก่งพองน่าจะซื้อของเดี๋ยว เราไปไหนกันต่อคะ ตอนนี้ล้างรถให้นิดเดียวเองยังเหลือฝุ่นติดหมดเลย
นี่ลูกน้อง นี่ลูกน้องเขาสองคนเขาบอกเขาบอกว่าเออพี่แป้งใช่ไหมวะ
ฮะ เอาตรงนู้นเหรอเอ้ย พี่แป้งล้างรถอยู่เลยค่ะอีหิวไหมเนี่ยเรา
ไม่หิวเลยไม่หิว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเราก็มีเนาะในรถนะ
ค่ะ
พี่แป้งใช่ไหมคะ เออพี่แป้งไม่ใช่ค่ะนางแป้งน้องแป้ง <laughs> ค่ะ
อือฮึ เอาไปกินในรถเลย
เออ โอเค นี่รถเรานะคะ มียังมีแต่ดอกไม้เนาะถึงเมืองพยัคฆ์แล้วแดดยังไม่ออกเลย จริงเออท่าขี้เหล็กนี่อะไรนะคะ แดดออกแล้ว อันนี้ไง เพื่อนน้องแป้งบอกว่าเออหายไปนานเลยนะเนี่ย กลับกันเถอะเรานะคะ โอเคเมืองพยัคฆ์ก็ยังเงียบสงบนะคะเช้าอยู่เลยโอ้นี่เก้าโมงละ ว่าไง
แม่
แม่
แม่ใจ
เอ็น
นอน ไม่ใช่
นอน
รถดวงยังเหรอ
เออเห็นไหม
แพงนั่นนะพี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะเขาขายตอนนี้
อืมพี่ซื้อน้ำหนังคุณป้าแถมให้พี่
อ๋อ <laughs> พี่นี่ต้องมีของฟรีของแถมตลอดนะ
อ๋อ
คุณป้าบอกว่าไม่ได้เจอนานแล้วเอา มาให้พี่กิน
อ๋อคุณป้าเราไม่ได้ไปคุยน้ำแป้งเออเมื่อกี้ล้างหน้ารถอยู่ต้องกินเป็นปะนี่
เชื่อไหม มันก็กินอะ มันมันมัน
เฮ้ยฉันไม่กล้ากิน
มันมัน
อร่อยก็
อร่อย
เดี๋ยวน้ำแป้งขอกินหน่อยดิ
อืม
หมุน
แม่งแจ๋แม่งจ๋า
อืมอร่อยเนาะ ทำไมมัน มันนี่ของของอ่ะ
มันนานแล้วกันเนี่ย
อืม
มันนานแล้วค่ะ
อืม อืม กรอบๆหน่อย
ทะเลียวเสกตัวมา เรามาถึงเชียงตุงแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาส่งพี่คำอีค่ะ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะคะขับรถจาก ท่าขี้เหล็กมาถึงเชียงตุงใช้เวลาสามชั่วโมงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร และตอนนี้เราก็จะมา เอาเสื้อผ้าต่อแล้วก็อุ้ย เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปต่อภารกิจของเราค่ะ ซึ่งวันนี้จะมีงาน ส่งสังขารที่เอ่อที่เราเคยไปนะคะก็ งานนี้มีศรัทธายายนะคะนั่นก็คือคุณอันแน่ออนทัวร์นั่นเองนะคะก็เลยเป็นศรัทธายายแล้วก็ จะพี่น้องหนองนวลญาติญาติรวมกันนะคะทำข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็น้ำพริกจะไปแจกนะคะงานนี้ค่ะตอนนี้ไปช่วยพี่กำอีเอาของลงก่อนนะคะรถมาด้วยนะคะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้มอมรถไว้แป๊บหนึ่งก่อนมาไกลเหมือนกันนะคะ ไปหาแม่ก่อน ไอ้แม่ มา <laughs> เป็นจื้อหือเอาลูกยิ่งอ่ะสองวันสามวันเลย
เป็นคือใจติดอยู่ก็
ใจติดอยู่อ่ะ
กูก็อันนั้นอันนี้อันลุงโทรมาเหรอ
อ๋ออีลุงโทรมาเหรอเนาะ
อ่าอ๋อเขามานอนนี่อีเนี่ยอ๋อ
เออ มาส่งแล้วน่ะแต่เหลียวตีกาตีกางานเป็นส่งสการต
<laughs> เดี๋ยว เออ เออเออเออี
บ่เฮอ
เออเออเออ
เออเออเดี๋ยวกลับมาส่งขึ้นน่ะ
ใจนะ <laughs> เออเออเออ
เออเออเออ เออเออเออ
อืม
โอเคนี่ก็บ้านพี่คำอีเก็บห้อง ไปปิดรถแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ
โลกเกียร์ว่าโดนเขา
เออไปมีคำถึงคำเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาเหินกันนะ
อ๋อมาอ๋อมาอ๋อ
กำกำก็มา
อ๋อ
มีมีนี่ตีเอาสองลงไปอยู่ใช่ไหม
อ๋อ เออพี่อีน่าจะเอาอะไรลงก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ตีเอาโต๊ะลงแล้ว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เอามา ไม่รู้อะ
อืม
อ๋ออันนี้ไม่เอาลงเหรอนี่ดอกไม้พี่อีนี่
อันนี้ตัวลง
อันนี้อันนี้น่าจะเอาลงอยู่เนาะเพราะว่าไม้แขวนที่อันนั้นไง อันนั้นเอาลงเหรอวะ
เอออันนี้เป็นเอ่ออะไรอะ
เป็นยัง น้ำปู
น้ำปูแล้วก็ผ้าถุง
ป้าผ่าฝากมา พี่อันเอาอะไรลงบ้างเอานี่เหรอ
อะไรลงมา
เอออันนี้แหละเนี่ยก็มีทางอันนั้น
อันนี้เอาไหม อะไรเอ่ย
เออทาง นี่เหรอ มีฟ้าอ๋อนี่
ข้าวซอยก็เอาไว้แบ่งที่เฮิรนกินนี่เหรอเขาก็กินข้าวเหนียวแล้วนั่น ค่อยๆก็ได้นะฮะปิดรถก่อนเด้อ เรายังไม่ได้แวะหนองนวลนะคะเนี่ย นี่ไปท่าขี้เหล็กนะคะได้นี้พุงฟิงมุงมิง <laughs> ค่ะ โอเค แล้วเจอกันในงานกับชุดสาวไทยใหญ่เลยนะคะหลังจากที่เออใส่ชุดแบบนี้วันหนึ่งสองวันเนาะ ตอนเราเที่ยวเราก็ยังใส่ชุดไทยนะคะชุดพื้นเมืองของเรานั่นแหละ ถึงบ้านพี่คำอีแล้วทอรจี ห้องทอรจี รถบรรทุก ทำกี่โมง โอ้ยอากาศเชียงตุงสดชื่นเย็นมากเลยนะคะจะบอกเลยว่าที่ท่าขี้เหล็กนี่คือตอนที่เราออกมานี่นะคะตอนเช้าๆเนี่ย เจ็ดโมงเนี่ยเราเริ่มออกจากท่าขี้เหล็กมานะคะ แดดแดดออกแล้วเนาะพอมาถึงเชียงตุงนี่คือแบบ พอออกจากท่าขี้เหล็กมานิดหนึ่งนะคะก็ทำให้อากาศเนี่ยโห หมอกเนี่ยสายหมอกนี่หนามากเลยนะคะ ก็มากับระหว่างทางก็อากาศเย็นดีพอยิ่งมาถึงดอยปางควายนี่คือยิ่งหนาวเลยพอมาถึงเชียงตุงนี่ขนาดสิบโมงครึ่งแล้วนะคะเนี่ย มาส่งพี่คำอีที่บ้านยางหลงนะคะ ดูดอกไม้เธอไม่มีแล้ว <laughs> ตอนมีนี่คือบานสวยมากเลย ดอกดาวเรือง
เอาพี่ชอบอยู่ที่นี่กัน
นู่นเฮิรนพี่เอียน
ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะเอาสองนี้ติดกัน
อันนี้เป็นบ้านพี่สาวปะบ้านพี่สาวพี่คำอีนะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปที่บ้านพี่คำอิน แล้วก็เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปต่อ อี พี หน้าดีกว่านะคะ ถึงจะบอกว่าถึงเชียงตุงอย่างปลอดภัยกันทุกคนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆที่รักคอยเป็นห่วง คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆครั้งนะคะ โอเค เมื่อยปะ เมื่อยปะ แบบมาถึงแป๊บเดียวเนาะ ขากลับนี่ตอนไปนี่คือแบบเราก็จะถ่ายอะไรไประหว่างทางเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกไงที่ขับรถไปถึงท่าขี้เหล็กเลย อันนี้ก็พอ พอมาก็ชิวๆ เอ่อ วิ่งตรงเลยค่ะ จากท่าขี้เหล็กก็วิวถึงเชียงตุงบ้านพี่คำอี เรายังไม่ได้แวะหนองนวลนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่หนองนวลก็ไปงานกันต่อค่ะ โอเค เดี๋ยวล่ำลาด้วยบรรยากาศตอนนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้านะคะ กับชุดสาวไทยใหญ่ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ ติดตาม อี พี หน้านะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ